วันนี้เราคุยใน คุยนะครับนะในช่วงของวจนะนบี ในช่วงของวจนะนบีหะดีษที่สี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็หน้าที่สิบแปด ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับสามคำเท่านั้นนะครับ มีอยู่สามพยางค์เท่านั้นเอง แต่ความหมายเนี่ยมหาศาลนะครับ ท่านรอซูลได้กล่าวว่ามันสอมตะนาจา บุคคลใดก็ตามบุคคลใดที่นิ่งที่สงบนิ่ง นะครับไม่ตอบโต้ นะครับคือผู้ประสบความสำเร็จ นะ นี่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ได้บอกเอาไว้นะครับว่า ใครก็ตามนะครับที่ นิ่งนะครับนิ่งในที่นี้คือนิ่งจากการไม่ทำความชั่ว นิ่งจากสิ่งมุซียัต นิ่งที่ไม่ตอบโต้นบีบอกว่านาญาเขาจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ พี่น้องหะดีษเนี่ยสั้นมาก พี่น้องฟังผมเนี่ยพี่น้องก็ท่องจำได้เลยแล้วนะครับ มันแปลว่าบุคคลใด หรือบุคคลหนึ่ง ซอมาตาแปลว่านิ่งนายาประสบความสำเร็จหรือปลอดภัย ใครที่นิ่งประสบความสำเร็จ วันนี้เราต้องนิ่งจากความชั่ว นิ่งจากสิ่งที่มุซียัต นิ่งจากการล่อลวงของชัยฏอน นิ่งที่จะไม่เข้าไปเกลือกกลั้วอยู่กับสิ่ง ไร้สาระ นิ่งที่จะไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่ ทำให้เราฝ่าฝืนหลักการอิสลาม คนประเภทนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ตรรกะหรือว่าเป็นภาษิตที่เขา ได้มาจากประสบการณ์แล้วก็ตรงแล้วก็สอดคล้องกับสัจธรรมของเรา นะ คบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิต พาไปหาผลเอากมากอละประมาณนี้ นี่เป็นคำโบราณเป็นภาษิตนะครับไม่ใช่หะดีษ แต่มาสอดคล้องกับหะดีษนบีคำสอนของอิสลามเรา อิสลามเนี่ยพูดถึงว่าให้คบเพื่อนที่ดี เสมือนหนึ่งการคบเพื่อนที่ดีเสมือนหนึ่งเข้าไปร้านน้ำหอม เราไม่ซื้อน้ำหอมออกมาแต่ว่ากลิ่นหอมก็ติดตัวมา แต่การคบเพื่อนที่ไม่ดีเสมือนหนึ่งเราเข้าไปโรงงานถลุงเหล็ก โรงงานถลุงเหล็ก เราเข้าไปก็ได้เขม่าวควันแล้วครับ เขม่าวควัน นั่นหมายรวมว่าเราเนี่ยอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่เล่นการพนันถึงแม้ว่าเราไม่เล่น แต่คนอื่นเขาไม่มองหรอกครับว่าเราไม่เล่นการพนัน กลุ่มนี้กลุ่มของเรานี่สูบบุหรี่ นะเขาไม่ได้บอกเราครับว่าเราเป็นคนที่ไม่สูบบุหรี่เราก็ต้องโดนโดนหางเลขไปด้วย ฉะนั้นอิสลามเนี่ย จึงตีกรอบจึงกระตุ้น แล้วก็ป้อมปราม ไม่ให้มุสลิมเข้าไปเกือกกลัวกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นสิ่งต้องห้ามทั้งหลาย ศาสนาบอกว่าลาตักรบุซินาอย่าเข้าใกล้การทำซินาอัลลอฮ์บอก อย่าเข้าใกล้ทำการทำซินาอัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าอย่าทำซินา เพราะอะไรอ่ะ เพราะเหตุที่เราจะทำซินาเนี่ยมันก็คือไปเข้าใกล้กับสิ่งที่จะยั่วยุไปสู่การทำซินา คนหนึ่งนึกอยู่ขึมๆจะไปทำซินานี่น้อยมาก แต่ไปอยู่บรรยากาศเช่นไปอยู่ในในบาร์ในคลับในคลับ ที่เต็มไปด้วยผู้หญิงนุ่มน้อยห่มน้อย มันก็จะทำให้เรานี่ทำไมครับนำไปสู่การทำซินาง่ายกว่าการที่เราไม่เข้าไปในสถานที่แห่งนี้ ฉะนั้นนี่คือคือกลยุทธ์ความชาญฉลาด ที่อิสลามได้มอบให้กับบรรดามุสลิมทุกคน อย่าเข้าใกล้การทำซินาอย่าเข้าใกล้ความผิดต่างๆสิ่งฮารอมการไม่เข้าใกล้ทำให้เราปลอดภัยถ้าเราเข้าใกล้โอกาสที่ทำความชั่วมีสูง หรืออาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปยืนดูเขาเล่นการพนันยืนยืนไปยืนมานึกสนุกเอาลองเล่นสักตาหนึ่งซิ ลองเล่นสักหนหนึ่งซิ สุดท้ายมันไม่ใช่หนหนึ่งนะครับ นะติดงอมแงมก็มี ขายบ้านขายที่ดินขายรถขายทรัพย์สิน นะโบราณอีกแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไฟไหม้ยังเหลือที่นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าไฟการพนัน สิงอยู่ร่างกายเนี่ยที่ดินของเราก็ไม่อยู่ขายหมด ทุกวันนี้เราต้องต้องนิ่งจากสิ่งที่ที่จะมายั่วยุเรานี่แหละคือคือผู้ศรัทธาที่ประสบความสำเร็จ อะไรที่มายั่วยุเราเนี่ยเราต้องนิ่ง อ่ะเราไปนั่ง อ่าไปนั่งรอ อ่ารอละหมาดซุฮรีละหมาดอาซัดนี่เนี่ยอาซัดละหมาดที่มัสยิด นั่งรอเสร็จคนข้างๆสะกิดบ้าง แม่วันนี้ผม ถือศีลอดด้วยนะแม่วันนี้ผมนี่แบบอารมณ์ร้อนแหละอารมณ์ขึ้น โอ้โหมันขับรถตัดหน้าเนี่ยดูดิเนี่ยผมยังถ่ายไว้เลยเนี่ยเนี่ยทะเบียนรถเนี่ย เราก็ถือศีลอดเขาก็ถือศีลอด ทำยังไง เราต้องเตือนเขาว่านี่เราถือศีลอดนะเราไม่ต้องไปยุ่งเขาไม่ต้องมาเอ่ยเขาอัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นะแล้วก็ขอดุอาให้อภัยและเราก็ต้องอภัยอภัยให้กับคนนั้น นะเขาอาจจะไม่รู้ นะ แต่พูดแล้วเตือนแล้วเขายังจะดึงดันที่จะพูดเรื่องของคนอื่นอีกแล้วก็เอ่อขอมาอัพนะเราก็ขอย้ายที่ หรือไม่เราก็ลุกออกจากมัสยิดนะฮะอาจจะไปเข้าห้องน้ำหรือไปข้างนอก เสร็จแล้วสักพักหนึ่งค่อยเข้าไปใหม่พอเข้าไปแล้วก็ไปนั่งตรงอื่นไม่ต้องนั่งใกล้ๆเขา นะหรือเวลาจะไปรอนั่งละหมาดตะเราะเวียห์เนี่ยผู้หญิงก็จะอยู่เซตของผู้หญิงใช่ไหม ก็ปรากฏว่าพอไปอยู่เสร็จเท่านั้นแหละแหมยังไม่ได้ทันละหมาดอิชาเลย หรือละหมาดอิชาเสร็จแล้วเนี่ยรอละหมาดตะเราะเวียห์เนี่ยแหมคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ เราเนี่ยจะเอาบุญจากไหนเนี่ยขนาดทำความดีเมื่อสักครู่นี้เอง ละหมาดอิชาเนี่ยเพิ่งจบไปแบบ เอ่อถ้าเป็นน้ำเปียกเนี่ยก็ยังไม่ทันแห้งเลยนะ เราก็นินทาคนนั้นคนนี้แล้วไปทำความดีที่สุเหร่าอีกต่างหากรอละหมาดตะเราะวีห์อีกต่างหากจะเอาบุญจากไหนอ่ะ นิ่งจากคนเหล่านี้นิ่งที่จะเข้าไปสู่ความชั่วนิ่งที่จะเข้าไปเกื้อกู้กับสิ่งที่ชั่วร้าย นาจานบีบอกว่าประสบความสำเร็จและเราปลอดภัยสำเร็จที่เราจะได้สวรรค์ของอัลลอฮ์ปลอดภัยจากการที่ไม่ลงนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร เราย้อนมาดูสังคมปัจจุบันนี้เนี่ย มันสมตะคนที่นิ่งกี่คน เราจึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเราอดควรเสมอพี่น้อง ยาอัลลอฮ์ทำไมอัลลอฮ์ถึงส่งลงบาลายาอัลลอฮ์น้ำท่วมอีกแล้วปีที่แล้วก็น้ำท่วมปีนี้ก็ท่วมอีกปีนี้หนักกว่าปีที่แล้วอีกยาอัลลอฮ์มิด มิดหลังคาเลย เราโอดควรเสมอ เวลาอัลลอฮ์ลงบาลา แต่ตอนที่เราฝ่าฝืนอัลลอฮ์เราไม่เคยคิดนะครับ เราไม่เคยคิด เราไม่เคยนึกว่าจะเป็นเป็นยุคนี้ ยุคนี้จะเป็นยุคที่ผู้คนฝ่าฝืนอัลลอฮ์มากที่สุด มุสลิมเราเป็นกระเทยเยอะแยะไปนะครับ ทำคอนเทนต์คุมฮิญาบหนวดเคราเฟิร์มแต่เป็นกระเทย บางทีก็แอปเป็นแมนเป็นผู้ชายแต่ที่ไหนได้ นะครับหลังจากแอปเสร็จแล้วก็นะแต๋วก็แตก รักษาหายไปเถอะครับไปรักษาอย่าฝ่าฝืนอัลลอฮ์เลยเพราะอัลลอฮ์สาปแช่งยี่สิบสี่ชั่วโมง ผู้ชายที่เลียนแบบผู้หญิงผู้หญิงเลียนแบบผู้ชายเนี่ยอัลลอฮ์สาปแช่งยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะหะดีษบอกว่าลานะรอซูลุลลอฮ์ มุชับบิฮีนวะมุชับบิฮาตนบีขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้งดความเมตตาหรือสาปแช่งบุคคลที่ชายเลียนแบบชายหญิงเลียนแบบหญิง แค่เลียนแบบก็โดนสาปแช่งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนับภาษาอะไรกับทำตัวเป็นกระเทยเลยตุ้งติ้งเลย ถึงแม้ว่าตัวเองไม่เป็นตัวเองเนี่ยเป็นผู้ชายไม่เป็นไม่ไม่เบี่ยงเบนเป็นหญิงแต่ทำคอนเทนต์เอาชุดผู้หญิงมาสวมใส่ เอาเพศทำคอนเทนต์ นะลงโซเชียลอย่าไปกดไลค์ อย่าไปเปิดดู ปัดผ่านไปเลย แล้วบอกว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีม